สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับไทอุดรเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ นี่ มุมนี้หายไปแล้ว ถามว่าหายไปไหน หลังจากที่โดนพายุฝนถล่ม ป้ายของเราก็มันก็พัง มันก็ล้มนั่นเองเด้อ ซึ่งวันนี้พี่เพชรก็พอมีแรงหน่อยนึง ก็มาจัดการกับไม้ไผ่ กับป้ายตรงนี้ แต่เป็นไม้ที่มันไม่หนักเท่าไหร่เบาๆ นี่ซุ้มตรงนี้ ซุ้มไม้เลื้อย มันก็หัก พี่เพชรก็ซ่อมแซมแล้ววันนี้ นี่ เดี๋ยวจะทำให้มันแข็งแรงกว่านี้ อันนี้แค่ทำขึ้นโครงคร่าวๆ นี่เห็นไหมพอขึ้นโครงไม้เลื้อยของเราก็ได้รับความเสียหายเป็นบางส่วนเนื่องจากพายุฝนนั่นเอง แต่ก็ไม่ว่าเพราะว่าเป็นฤดูกาลของเพื่อน นี่ ต้นมงต้นไม้ก็โอเค อยู่ปกติดี แต่วันนี้พี่เพชรก็นู่น ด้านบนเป็ด พี่เพชรก็เอาโซลาร์เซลล์มาใส่หนึ่งหลอดนั่นเอง นี่เอาไว้กลางคืน มันจะได้สว่างมันจะได้โชว์ตรงเป็ดของเรานั่นเอง ใครมองมาจากไกลๆมองมาจากถนน ก็จะมองเห็นเป็ดเหลืองของเรานั่นเองเด้อ นี่ส่วนด้านนี้ก็นี่ เป็นไม้เลื้อย ไม้ประดับที่มันหล่นมาจากซุ้มไม้เลื้อย พี่เพชรก็เอามาแขวนไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยตัดแต่งใหม่ เพราะว่า ซุ้มไม้เลื้อยยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ นี่ก็มาแต่งไว้ตรงนี้มุมนี้กัน ส่วนด้านนี้ก็เช็คดูแล้วทุกอย่างก็โอเค เป็นปกติดี นี่เห็นไหมทุกอย่างก็โอเค ต้นมงต้นไม้ก็สมบูรณ์แบบ อาจจะมีบางต้นที่ค่อนข้างจะเอียง หรือก็หล่นนิดนึง นี่ ส่วนนี้ก็เป็นมะม่วงกำลังออกลูกนี่เห็นไหมเนี่ย มะม่วงร้านอีเป็ด ฝั่งนี้ก็มี นี่ ด้านนี้ก็มีสามลูกเรียงกัน นี่ส่วนด้านบนก็กำลังออกเยอะแยะเลย นี่มะม่วงร้านเรา ไม่น่าเชื่อว่ามันจะไม่ออกลูกเดียว มันออกหลายลูก นี่ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นผักผักแต้ว หรือผักติ้วนั่นเอง ผักติ้วบ้านเรา ส่วนข้างล่างก็เป็นผักหวานป่าไอ้ผักหวานนา ผักหวานนา พี่เพชรเอามาลงไว้ หลายต้นอยู่เนี่ยส่วนนี้นี่ก็มะม่วงเหมือนกัน นี่กำลังแทงช่อ แล้วก็ออกลูกหมากน้อยๆ นี่ อีกไม่นานก็น่าจะเต็มต้น นี่บรรยากาศช่วงเย็นๆ พบค่ำยามแลง ก่อนพระอาทิตย์ตกดินที่ร้านดีเป็ดของเรา นี่ คาดว่าวันนี้ก็พายุก็ยังอยู่ น่าจะตกอยู่ นี่พี่เพชรก็สำรวจดู ระบบไฟต่างๆนี่ดูฟงดูไฟ ดูต้นมงต้นไม้ของเรา เดี๋ยวมุมนี้พี่เพชรจะตกแต่งใหม่ นี่ให้สวยงามกว่าเดิมอีก ตอนนี้ก็ปล่อยไว้ก่อน วันนี้ก็ พอมีแรง พักมาสองวัน ก็พอมีแรงก็เออเริ่มขยับเริ่มตบเริ่มแต่ง นี่ ตรงนี้ก็ โอ้ ฝนตกหนัก นี่วันนี้ เอา <coughs> ไม้มาค้ำต้นไม้ต้นนี้ไว้ต้นทองกวาว เพราะว่าฝนตกหนักใบเพื่อนหนาเดี๋ยวเพื่อนจะโค่นเนาะ เพื่อนยังไม่ค่อยแข็งแรง พี่เพชรก็ช่วยเพื่อนก่อน นี่ ส่วนด้านนี้ก็มะกรูด มะกรูดของเรา ที่พี่เพชรลงไว้สามต้นนั่นเองเด้อ นี่คือมะกรูดมะกรูดนา นี่เห็นไหมแนวนี้ก็เป็นมะกรูดมีมะกรูดสามต้น มีมะนาวอยู่หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดต้นมะนาวแปดต้น นี่แนวนี้ก็จะเป็นแนวมะนาว นี่แนวกระถางกระถางพี่เพชรคว่ำไว้ เดี๋ยวค่อยมาจัดการทีหลัง นี่ก็จะเป็นมะนาวกำลังออกลูกแล้วเห็นไหม ก็จะเป็นด้านนี้ส่วนด้านนี้ก็โอเค สำรวจตรวจตาดูซุ้มต่างๆนี่เห็นไหมต้นมงต้นไม้ของเราก็โอเค ได้รับน้ำชุ่มชื้น เพราะว่า ฝนตกหนักนั่นเอง นี่ส่วนด้านนี้ก็โอเค ทองกวาวก็ ผลิดอกออกใบเป็นร่มเป็นเงา นี่เห็นไหม ก็โอเค ได้ในระดับหนึ่ง นี่ตอนนี้ก็โอเค นี่บรรยากาศบรรยากาศตอนเย็นๆ ที่ร้านอีเป็ดของเรา วันนี้ก็พอมีแรงนิดนึง ก็เลย มาทำคลิปเพราะว่า พักหลังนี่คลิปน้อยมาก ฝากพี่ๆดูคลิปดูโฆษณาให้หน่อยเด้อ ถ้ามีแรงพี่เพชรก็จะ ลุกขึ้นมาทำคลิปให้ชม นี่แล้วก็ วันนี้ก็โอเคหลังจากที่ทำคลิปทำอะไรเสร็จ จัดโน่นจัดนี่เสร็จก็อีกสักพักก็จะอาบน้ำอาบท่า กินยา แล้วก็รักษาตัวเองนั่นเองเด้อ ให้ฟื้นฟูร่างกายไวๆ ให้พร้อมที่จะเปิดร้านอีเป็ดของเราอีกครั้ง ให้ในเร็ววันนี้เด้อ ตอนนี้ก็ขอพักก่อน นี่โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย